สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะนำหัวโปรเจคเตอร์นะครับ จากร้านเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันที่ขนาดของหัวโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านขวามือผมผมจับตอนนี้นะครับ คือหัวโปรเจคเตอร์ ลูกแก้วขนาด สาม นิ้วนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือผมนะครับ คือหัวโปรเจคเตอร์ลูกแก้วขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ โดยรวมดูพื้นฐานนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ต่างกันตรงที่หัวโปรเจคเตอร์ ก็คือตัวลูกแก้ว เห็นไหมครับ คือตัวเนี้ยจะใหญ่กว่านะครับ ด้านซ้ายมือจะเล็กกว่า แล้วก็ความนูนของลูกแก้ว สามจุดศูนย์ จะใหญ่กว่า สองจุดห้า จะเล็กกว่านะครับ มาดูเรื่องการระบายความร้อนนะครับ สองจุดห้า นิ้วมีพัดลมทางด้านล่าง แล้วก็มีซิงค์ เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ด้านล่างไม่มีซิงค์แต่มีพัดลมระบายอากาศนี่ฮะ ทางด้านหลังนะครับ มีเพื่อนๆผู้ชมในช่อง YouTube นะครับ ถามผมว่า แล้วไอ้พัดลมที่ระบายความร้อนทางด้านหลังเนี้ย มันจะดีสู้แบบนี้ได้ไหมนะครับ ผมตอบตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นช่างทำไฟโปรเจคเตอร์โดยตรงนะครับ แต่ผมมองว่าเขาคงจะคิดไปแล้วแหละว่ามันสามารถระบายความร้อนทางด้านข้างได้ แต่ถ้าในใจผมนะ ผมก็มองว่าตัวนี้เนี่ย น่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่า เพราะมันไม่อั้น ตรงนี้มันติดกับโคม ระบายยังไงมันต้องต้องชนซิลิโคนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยยังไงมันก็มีการระบายอากาศที่ดีกว่าในความคิดผมนะครับ ผมก็เลยเอาให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า ขนาดของโปรเจคเตอร์เนี่ย เนี่ยเนี่ยเลนส์เนี่ย เพื่อนๆก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่าฉันพอใจ สองจุดห้า นิ้ว ฉันพอใจ สาม นิ้วนะครับ ไม่ดราม่ากันนะครับว่า ไอ้นู้นต้องดีกว่า อันนี้ต้องดีกว่า สอง นิ้วครึ่ง สาม นิ้วเนี่ยครับ หัวโปรเจคเตอร์เนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบลองไฟให้ดูนะครับ ว่าไอ้หัวโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วกับ สาม นิ้วเนี่ย ลำแสงจะเป็นยังไงนะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆตัดสินใจว่าฉันควรจะซื้อ สองจุดห้า หรือ สาม นิ้วนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมไม่มีตัวรองตัวใส่หัวโปรเจคเตอร์นะ ผมจะลองกันแบบนี้แบบดิบๆกันเลยนะครับ ว่าอันไหนจะดีกว่ากัน ไม่ใช่สิ อันไหนแสงจะคมกว่ากันอะไรกว่ากันนะครับ มาจาก ใช้คำว่าร้านเดียวกันนะ น่าจะเป็นบริษัทเดียวกันแหละอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับ ดูลำแสงนะครับ นี้ผมยกให้ดูนะ อ่า นี่นะครับลำแสงแล้วก็ท้องแสงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความเข้มข้นของแสง ตั้งที่เดิมนะ เพื่อนๆดูนะครับ อ่า ดูนะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวสามนิ้วมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่าสามนิ้วเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวโปรเจคเตอร์นะครับ ขนาดสามนิ้วนะครับ อ่า ดูลำแสงดูท้องแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับโปรเจคเตอร์ตัว สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็เอาเปิดตัว สาม นิ้วด้วย แล้วลองเอาตัว สาม นิ้วเนี่ย มาทับดูซิว่าแสงของ สาม นิ้วจะสามารถ ทับแสงของ สองจุดห้า นิ้ว ได้หรือเป็นยังไงนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า เปลือยๆแบบนี้ครับ สองจุดห้า นิ้วหรือ สาม นิ้วเนี่ย อันไหน แสงจะคมจะเข้มหรือยังไงนะครับ อ่ะ อันนี้คือแสงของ สองจุดห้า นิ้วนะ อ่า เดี๋ยวมาลองดูแสงของ สาม นิ้วกันนะครับ ที่เห็นชัดๆคือ สาม นิ้วเนี่ยพัดลมดังกว่า อ่ะ ตัวนี้คือ นี่นะครับ ตัวบนนี่คือแสงของ สองจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า สองจุดห้า นิ้วนะ เห็นไหมครับ ตัวบนของ สาม นิ้ว ตัวล่าง สองจุดห้า นิ้ว อ่ะ เดี๋ยวสลับที่กัน นะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ ที่ประตูไม้เป็นแสงของ สาม นิ้ว ด้านบน สองจุดห้า นิ้ว ด้านล่าง สาม นิ้วนะครับ อ่ะ เทียบอย่างนี้ เห็นไหมครับ ถ้าถามผมนะ ผมมองว่า ลำแสงเนี่ย ตัวเปลือยๆเนี่ย มันไม่ค่อยต่างกัน นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ผมว่านะ อาจจะเป็นชิปที่มาจากบริษัทเดียวก็ได้ แต่เพียงแค่ว่าอยู่ใน <coughs> รูปทรง body ที่มันต่างกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติมีที่กว้างๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ คือนี่ผมทำในบ้านนะครับ ไม่ได้ทำที่โรงรถ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเรา เรา test ให้ดูผม test ให้ดูได้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ว่า จะซื้อโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้ว หรือซื้อ สาม นิ้ว นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับนะครับ ใช้คำว่าขึ้นอยู่กับว่าโคมของเราเนี่ยสามารถที่จะใส่ สาม นิ้ว หรือ สามารถใส่ได้แค่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ สรุปนะครับว่า แสงไฟนะครับของหัวโปรเจคเตอร์ สองจุดห้า นิ้วหรือ สาม นิ้วเนี่ย เพื่อนๆก็พิจารณาเองจากในคลิปนะ ผม ไม่กล้าตอบแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมีคลิปเวลาไปติดตั้งในรถแล้วเนี่ย ความสว่าง มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ระหว่าง สองจุดห้า นิ้วกับ สาม นิ้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คร่าวๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ